สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผม พาทุกคนมาดูบรรยากาศเล่นน้ำนะครับเหมือนนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้โห ลุยเดี่ยวห่วงยางคนเดียวเลยนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับที่เขาเรียกว่าได้เป็น อะไรนะ สามแก่งอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับของนครนายกนะครับ คือตรงนี้นะครับก็เป็นจุด ให้เป็นต้นๆเลยที่แบบดูแบบสนุกสนานนะที่มีโขดหินและมีน้ำเชี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วบอกไว้ก่อนน้ำใสมากครับทุกคนดูที่ผมยืน น้ำใสมากนะฮะจากเขื่อนนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ นักเที่ยวก็มาล่องแก่งกันนะเล่นน้ำกันเอ๊ะ โอ้โหอย่างมันเลย โอ้ยดูสนุกมากเลยครับทุกคน นี่แหละคือบรรยากาศในล่องแก่งนะครับนะล่องแก่ง นะครับบางคนก็จะเอาห่วงยางเห็นไหมฮะห่วงยางมา ขึ้นไปแล้วมาเล่นล่องมา ก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับผมว่าสนุกอีกแบบหนึ่งในน้ำบอกไว้ก่อนน้ำเย็นมากๆเลย น้ำเย็นมากๆเลยโอ้น้ำใสด้วยนะฮะ คน โอ้โหเดี๋ยวผมไปเดินให้ดูใกล้ๆแล้วกัน น้ำใสมาก ดูสิครับ โอ้โห เนี่ยอะไรอยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับโอ้โหเหมือนพี่คนนี้เลย โอ้โห สนุกสนานนะผมว่านะแค่ห่วงยางก็สนุกแล้วนะครับ นะ ห่วงยางก็สนุกอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ นะ ใช้เวลาล่องประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะเห็น นักท่องเที่ยวบอกนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศน้ำ โอ้โห น่าเล่นมาก บางคนไม่ล่องเลยล่องเอาตัวล่องมาเลยฮะ <laughs> เอาห่วงยางมาละเอาไม่ล่องห่วงยางละ โอ้โห โอ้โห นี่บรรยากาศนะฮะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับหลายๆคนเลยนะครับ เพราะใครที่จะมาเที่ยวนะครับก็ มาช่วงวันธรรมดานี่ไม่ได้เลยนะฮะ ต้องมาช่วงวันหยุดเท่านั้นนะครับ วันหยุดหรือวันหยุดคัตฤกษ์นะฮะ โอ้ เรามาอีกแล้ว โอ้โห โอ้มาสนุกอย่างนี้เองนะฮะทุกคน แต่ก็ล่องไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ ข้างๆนะครับ ภูสักทารีสอร์ทนะครับ ที่ผมพักไว้นะครับ นะคือบรรยากาศ ดีมากๆครับทุกคน ดูน้ำโคตรใส นี่ถ่ายใกล้ๆให้คนดูเลยเดินเข้ามาเลยนะเนี่ย เดินมาแช่น้ำให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ บรรยากาศ เที่ยว มีชิงช้าด้วยนะข้างโน้นอ่ะ จะมาอีกหนึ่งลำละ ลองแกะอีกหนึ่งลำแล้วนะครับ ก็มีจุดปล่อยแพปล่อยล่องแก่งเนี่ยอยู่ข้างบนเลยนะครับแต่ไม่ไกล นี่น่าจะเป็นจุด สนุกสนาน จุดแรกแหละผมว่านะ เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ฮะ นี่คือบรรยากาศครับ <laughs> ก็สนุกมากๆเลยนะผมเห็นนี่อยากเล่นเลยนะครับตอนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเฉยๆนะฮะ อยากเล่นมากมีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับทุกคน นะ เพราะว่าบรรยากาศนี่ที่นี่ดีจริงๆนะครับ นะที่นครนายก มาล่องแก่งกันนะครับจากน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ แต่อย่ามาพักรีสอร์ทแถวข้างๆนี้ได้เนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูดีมากเลย หรือมาพักอยู่เหมือนผมก็ได้นะครับภูสักทารีสอร์ทตรงนี้ที่ผมพักนะครับ โอเคก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ อยากฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะของดีๆฝากบอกต่อให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันนะครับผม